เป็นหลาย ๆ หนุ่มแล้วกันนะครับ เมื่อเขานะครับมารวมตัวนะครับถ่ายละครฟอร์มยักษ์นะครับดวงใจเทวพรหมนะนี่เลยครับมี
อืม
5 หนุ่มนะหล่อมากมีทั้งกัฟคณาวุฒิครับไมกี้ไมค์นะแล้วก็มีเทสไบรอนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีกองทัพพีคแล้วก็มีหนุ่มเก้านพเก้านะและเมื่อวานนี้น่าจะเป็นฉากใหญ่นะที่มีการรวมตัวของเหล่านักแสดงนะของดวงใจเทวพรหมใช่ไหมแล้วก็คนสำคัญก็คือถ้าใครได้ดูตั้งแต่สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับก็จะเป็นทวดอ่อนนะก็คือคุณตุ๊กดวงตาตุงคมณีใช่ไหมคุณผู้ชมแน่นอนว่าเมื่อวานนี้มีการเข้าฉากเกิดขึ้นใช่ไหมครับย่าอ่อนของเราก็ได้มีการเข้าฉากด้วยใช่ไหมแต่ไปถึงกองละครนะเขาต้องตกใจนะเพราะมีการเซอร์ไพรส์หนักมากเพราะเธอไปเห็นแบบว่าในกองมีการแบบว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
FoodTruck นะมาจอดเป็นจำนวน 18 คันด้วยกันคุณผู้ชมแน่นอนว่าทวดอ่อนนะครับอย่างอาตุ๊กดวงตานะเขาได้โพสต์นะครับนี่เลยคุณผู้ชมแล้วเขาก็บอกว่าคุณทวดอ่อนเข้ากองดวงใจเทวพรหมพรชีวันวันนี้ตกกระจายกับ FoodTruck ที่ FC คุณเหลนๆทั้งหลายเอามาเสิร์ฟถึงที่มาทั้งหมด 18 คัน 18 เมนูจ้าอีชั้นคีโตแตกกระจายสิคะแหะแหะวันนี้ทวดอ่อนไม่มีกาคนแก่เพราะแต่งหน้าสำหรับฉากสำคัญ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง moment นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเรียกว่าเหลนเนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเหลนใช่ไหมถ้าเป็นรุ่นลูกก็จะเป็นรุ่นของภาคที่แล้วของสุภาพบุรุษจุฑาเทพคุณผู้ชมแน่นอนว่าทางด้านหนุ่มเก้านพเก้านะครับหนึ่งในนักแสดงนะก็ได้มาขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ
ค่ะ
FoodTruck ทุกคันทุกๆอย่างเลยนะครับพี่ๆน้องที่กองก็อิ่มกันทุกคนเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเห็นภาพ FoodTruck 18 คันนะบอกเลยว่าแฟนคลับที่เขาส่งมาให้เนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าจะรักนักแสดงหนุ่มขนาดไหนนะคุณผู้ชมเรียกว่า
อืมใช่เยอะมาก
เยอะจริงๆนะ18 คันเนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็น18 เมนูเลยนะเรียกว่า
ใช่ เนี่ยเอาจริงๆนี่ถ้าเต้าไปกองละครคงจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มากองละครเหมือนมาแบบ feel แบบตลาดแฟร์อะ <chuckles> แบบว่าเยอะมาก
ก็เหมือนกับว่า ได้ถ่ายละครด้วยแล้วก็ได้อิ่มด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยก็ติดตามผลงานกันได้นะครับกับดวงใจเทวพรหมเชื่อว่าปีนี้แหละได้ดูอย่างแน่นอนนะเพราะตอนนี้ก็มีบางตอนก็คือได้ปิดกล้องไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นฉากสำคัญนะแต่เชื่อว่า5หนุ่มนะต้องปังอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม
อืม มี5ตอนตอนแรก่นี่น่าจะเป็นตอนไหนเล่นก่อนพี่ต้นรู้ไหม
ใช ละออจันทร์น่าจะเป็นของกัฟกับจีน่าก่อนนะคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องติดตามใจนะเรียกว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องนะที่แฟนๆรอคอยนะครับกับดวงใจเทวพรหมครับ
อ่า เปิดด้วยกลับเลย